สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีจับคอร์ด A7 กันนะครับ สำหรับคอร์ด A7 เราใช้อยู่เฟสเดียวนะครับ ก็คือเฟสที่ 2 สายที่เราใช้ในการจับคอร์ดนี้ก็ใช้อยู่ 2 สายครับ ก็คือ สายที่ 4 แล้วก็ สายที่ 2 ครับ อันดับแรกนะครับ เราใช้นิ้วชี้กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 2 ครับ แล้วเราก็ใช้นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 2 เฟสที่ 2 เหมือนกันครับ เสร็จแล้วครับสำหรับคอร์ด A7 อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 2 นิ้วกลาง กดลงบนสายที่ 2 เฟสที่ 2 เหมือนกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคอร์ด A7 ง่ายนิดเดียว ขอบคุณมากนะครับ